สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์7ที่จะมาไขรหัสจากดวงดาวให้คุณเข้าใจตัวเองและอนาคตได้อย่างชัดๆวันนี้เราจะมาพูดถึงปรากฏการณ์สำคัญทางโหราศาสตร์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นะครับนั่นคือดาวศุกร์โคจรเป็นเกษตรในราศีพฤษภ ซึ่งเหตุการณ์นี้จะเกิดตั้งแต่วันที่ 29 มิถุนายนจนถึง 26 กรกฎาคม 2568 นะครับปฏิทินที่เราใช้เป็นปฏิทินโหราศาสตร์ไทยนิรายนะแบบลาฮิรีนะครับซึ่งให้ตำแหน่งดาวที่แม่นยำตรงกับตำแหน่งดาวจริงบนท้องฟ้าและตรงกับการคำนวณของนาซาด้วยครับ เหตุการณ์นี้เนี่ยดาวศุกร์เขาจะเข้ามาอยู่ในราศีพฤษภแต่ไม่ได้อยู่ดวงเดียวนะครับก็จะมีดาวมฤตยูที่รออยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการเข้ามากลุ่มกันนะครับระหว่างดาวศุกร์กับดาวมฤตยู ก่อนอื่นมาพูดกันก่อนครับว่าดาวศุกร์เป็นเกษตรในราศีพฤษภเนี่ยนะครับกุมมฤตยูเนี่ยหมายถึงอะไรครับดาวศุกร์เป็นเกษตรนะครับคำว่าเกษตรเนี่ยคือเจ้าของบ้านเจ้าของเรือนนะครับในโหราศาสตร์ไทยเนี่ยดาวศุกร์เขาเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของราศีอยู่2ราศีครับก็คือราศีพฤษภและราศีตุลนะครับ หมายถึงว่าดาวศุกร์กลับมาอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยนะครับโคจรเข้ามาในพฤษภเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเขาได้กลับบ้านครับเหมือนเจ้าของบ้านที่กลับมาอยู่ในบ้านตัวเอง ทำให้เขามีอำนาจเต็มที่มั่นคงแล้วก็สามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ดังนั้นเมื่อดาวศุกร์เป็นเกษตรเนี่ยก็จะทำให้เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดาวศุกร์มีความแน่นอนชัดเจน มักจะส่งผลดีตามธรรมชาติของดาวครับก็คือดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินแล้วก็ความรักนะฮะ เมื่อเป็นเกษตรเนี่ยก็จะส่งผลให้การเงินแล้วก็ความรักเนี่ยมีความมั่นคงและเจริญก้าวหน้านะครับ ในราศีพฤษภซึ่งเป็นเรือนตัวเองหมายถึงว่าความแข็งแกร่งความมั่นคงนะครับ ความหมายของดาวศุกร์เนี่ยมีนอกจากเรื่องของการเงินและความรักก็จะหมายถึงเรื่องของความสุขครับความงามนะครับศิลปะนะครับกิเลสแล้วก็ความสัมพันธ์ด้วยครับ การที่ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวธาตุน้ำนะครับมาอยู่ในอาศัยอยู่ในราศีพฤษภซึ่งเป็นราศีธาตุดินนะเป็นธาตุดินกลางธาตุนะครับก็จะแสดงถึงความมั่นคงความหนักแน่นนะครับก็อยู่กันอย่าง เรียกว่าอยู่กันอย่างได้สบายดีนะเป็นธาตุที่ส่งเสริมกันนะครับ ทำให้การเงินความรักความสุขนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีเลยครับ แต่เมื่อเราพยากรณ์ว่าดาวศุกร์เนี่ยเขามาโคจรกลุ่มกันกับดาวมฤตยูนะครับมฤตยูเขาเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงการพลิกผันความลึกลับ แล้วก็สิ่งที่ไม่ได้คาดฝันมาก่อน ก็จะเพิ่มความน่าสนใจในเรื่องเหล่านี้นะครับอันแรกก็คือความรักความสัมพันธ์อาจจะมีการพลิกผันนะครับอาจจะมีเรื่องราวที่คาดไม่ถึงในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นหรือสิ้นสุดก็ตามนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องเรียนให้ทราบว่าอยู่ในเรือนที่เรียกว่าเรือนของพันธุหรือเรือนของบ้านนะครับ พันธุก็คือความมั่นคงคือบ้านคือแม่นะครับที่อยู่อาศัยของชาวราศีกุมนะครับก็อาจจะมีสิ่งที่เกิดเรื่องแปลกๆนะครับเรื่องที่คาดไม่ถึงขึ้นในบ้านได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยเรื่องของการเงินนะครับศุกร์เนี่ยหมายถึงการเงินเมื่อเจอมฤตยูก็อาจจะหมายถึงการเงินที่เรียกว่ามีช่องทางทั้งเข้าไป เข้ามาแล้วก็ออกไปนะครับมีโอกาสทางการเงินที่ไม่คาดฝันเข้ามานะครับหรืออาจจะมีรายจ่ายในเรื่องของการซ่อมแซมบ้านก็ได้แต่ให้ความหมายในด้านที่ดีมากกว่าเนื่องจากว่าพระศุกร์อยู่ในตรงนี้เนี่ยเขาเป็นเกษตรเจ้าของบ้านนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสวยงามนะครับ มีศิลปะมีความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นภายในบ้านในที่อยู่อาศัยนะครับหรือรวมถึงในที่ทำงานได้ด้วยนะครับ เอาละครับเรามาพูดถึงผลกระทบต่อชาวราศีกุมโดยตรงนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยดาวศุกร์เป็นเจ้าของบ้าน2บ้านนะครับเจ้าของเรือนถึง2ภพได้แก่ภพพันธุก็คือเรือนที่4ซึ่งหมายถึงบ้านหรือแม่หรือที่อยู่อาศัยที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับความมั่นคง และอีกภพหนึ่งก็หมายถึงเจ้าเรือนภพที่9นะครับก็คือภพสุภะนะครับสุภะก็หมายถึงเรื่องของ ความเจริญนะครับการศึกษาเรื่องศาสนาหรือหมายถึงที่พึ่งเรื่องพ่อนะครับเรื่องต่างประเทศได้ด้วยนะครับ เมื่อดาวศุกร์มาเกษตรและกุมมฤตยูในราศีพฤษภเนี่ยเรียกว่าสำหรับชาวราศีกุมแล้วเนี่ยราศีพฤษภเนี่ยก็คือภพของพันธุภพของบ้านนะครับ ทำให้บ้านที่ดินครอบครัวและความมั่นคงนะครับเกิดขึ้นอย่างมั่นคงมากๆนะครับดาวศุกร์มาเป็นเกษตรตรงนี้เนี่ยอาจจะหมายถึงความมั่นคงในบ้านแต่เมื่อมฤตยูมาอยู่ด้วยก็อาจจะแปลว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่องของบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะครับอาจจะมีการตัดสินใจซื้อหรือขายอสังหาริมทรัพย์แบบกระทันหันนะครับหรือมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะรีโนเวทหรือซ่อมแซมบ้านนะครับนอกจากนี้ยังอาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ที่เกี่ยวข้องกับคนในบ้านหรือแม่หรือครอบครัวนะครับ อาจจะเป็นการเริ่มสร้างรากฐานความมั่นคงในอีกรูปแบบหนึ่งของชีวิตครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยจะเป็นความหมายในเรื่องของภพสุภะด้วยนะครับดาวศุกร์นะฮะก็คือเรื่องของความเจริญก้าวหน้าการศึกษาและต่างประเทศ แม้ว่าดาวศุกร์เขาจะไม่ได้อยู่ในราศีตุลภพสุภะโดยตรงในตอนนี้ครับ แต่การที่เขาเป็นดาวเจ้าเรือนภพสุภะมาเป็นเกษตรอยู่ในเรือนพันธุและกลุ่มมฤตยูเนี่ยอาจจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือเรื่องราวที่ไม่คาดฝันเกี่ยวข้องกับความเจริญก้าวหน้าการศึกษาหรือโอกาสในต่างประเทศนะครับคุณอาจจะได้รับทุนการศึกษาหรือมีโอกาสในการเข้าศึกษาต่อในเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมนะครับหรือมีโอกาสที่จะเดินทางไปต่างประเทศแบบฉับพลันนะครับ อาจจะบางคนอาจจะมีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรมนะ หรือว่าจากถิ่นฐานเดิมไปในที่ที่คุณพึงพอใจนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยภพพันธุเนี่ยก็จะหมายถึงการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็เรื่องของมรดกได้นะครับดาวศุกร์กุมมฤตยูเนี่ยตรงนี้อาจจะแปลว่าทรัพย์สินที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ นำมาซึ่งโอกาสในการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่คาดไม่ถึงหรือได้รับมรดกที่เกี่ยวข้องกับที่ดินหรือบ้านนะครับ หรือจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสถานะทางการเงินและความมั่นคงในชีวิต ดังนั้นช่วงนี้ของชาวราศีกุมจึงเป็นเวลาที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านที่ดีมากๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของบ้านการศึกษาการเดินทางนะครับอสังหาริมทรัพย์ครอบครัวแล้วก็รากฐานความมั่นคงในชีวิตครับนำไปสู่โอกาสใหม่ๆที่จะพัฒนาไปได้ดีในอนาคตครับ สำหรับช่วงนี้นะครับผมจะพูดถึงการที่ดาวศุกร์เข้ามาในราศีพฤษภแล้วมาทับโคจรทับดาวในดวงเดิมนะครับในพื้นดวงของท่านนั่นแปลว่าถ้าท่านจะฟังเรื่องต่อไปนี้เนี่ยท่านจะต้องมีความรู้ว่าดวงดาวในราศีพฤษภในพื้นดวงเดิมของท่านเนี่ยมีดาวอะไรอยู่ตรงนั้นบ้างนะครับซึ่งถ้าท่านรู้อยู่แล้วสามารถฟังต่อได้เลยครับแต่ถ้าท่านใดยังไม่รู้นะครับมีวิธีการง่ายนิดเดียวเลยครับก็คือว่า ใต้คลิปนี้เนี่ยมันจะมีลิงก์ที่เข้าไปผมจะสอนวิธีการผูกดวงชะตาใช้เวลาไม่เกิน5นาทีท่านจะรู้ดวงชะตาตัวเองนะครับแล้วก็รู้ว่าดาวไหนอยู่ในราศีพฤษภนะครับท่านก็สามารถจะอ่านได้เลยฟังต่อได้เลยนะครับว่าเมื่อมีดาวศุกร์มาทับดาวเดิมในราศีพฤษภของท่านเนี่ย เรียกว่ามันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงไปในด้านไหนหรือความหมายในด้านใดนะครับนอกจากนี้แล้วนอกจากราศีพฤษภแล้วเนี่ยราศีที่ได้รับผลกระทบอีกราศีหนึ่งก็คือราศีพิจิกนะครับราศีพิจิกเนี่ยเรียกว่าเป็นราศีที่เป็นภพกัมมะหรือภพการงานของ ชาวราศีกุมนะฮะ <coughs> แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาเป็นดาวศุกร์ก็จะเข้ามา เล็งกับดาวเดิมในราศีพิจิกนะครับก็ให้ผลกระทบที่ค่อนข้างจะชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับผมจะเน้นๆไปที่ ดาวที่อยู่ในราศีพฤษภเป็นหลักนะครับส่วนราศีพิจิกเนี่ยท่านสามารถจะใช้ความหมายดาวในลักษณะใกล้เคียงกันเพื่อรับฟังได้ด้วยนะครับโอเคครับถ้าทุกท่านรู้แล้วนะครับว่า มีดาวอะไรอยู่ในราศีพฤษภบ้างนะครับเรามาฟังกันเลยครับ ดาวแรกครับถ้าท่านมีดาวอาทิตย์มีเลขหนึ่งอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยนะครับเรียกว่าศุกร์มาทับอาทิตย์ตรงนี้เนี่ย เป็นเรื่องของโชคหล่นทับผู้ใหญ่อุปถัมภ์เลยครับแล้วก็อุปถัมภ์ในเรื่องที่เป็นเรื่องภายในบ้านหรือภายในที่ทำงานด้วยนะครับ อาทิตย์กับศุกร์เนี่ยเป็นดาวที่เสริมพลังกันดีนะครับโดยเฉพาะดาวอาทิตย์ของชาวราศีกุมเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะถ้าท่านอยู่ตรงนี้เนี่ยแสดงว่าปัตตนิท่านอยู่ในภพพันธุปัตตนิพันธุแปลว่าชีวิตคู่ครองมีความมั่นคงดีนะครับเมื่อมีดาวศุกร์มาทับนะครับดาวศุกร์กับอาทิตย์เนี่ยก็เป็นดาวคู่สมพลดังนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาดีๆที่จะเกิดโชคลาภนะครับเกิดพลังอันยิ่งใหญ่ในเรื่องของความรักนะครับในเรื่องของภายในบ้านของท่านนะครับ ความสำเร็จและโอกาสก็จะเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาในช่วงนี้เลยนะครับโดยความสำเร็จนี้ก็อาจจะมาจากเจ้านายครูบาอาจารย์หรือคู่ครองก็เป็นไปได้ครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีมีเสน่ห์นะครับต่อไปครับถ้าในดวงชะตานะครับในราศีพฤษภมีดาวจันทร์อยู่จันทร์ตรงนี้เป็นเลข2นะครับจันทร์ในราศีพฤษภเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งมหาอุด ซึ่งเป็นตำแหน่งดาวที่มีกำลังสูงที่สุดในทั้งหมด12ราศีของพระจันทร์นะครับ การที่ดาวศุกร์เป็นเกษตรมาทับจันทร์มหาอุดเนี่ยเขาเรียกว่าจะนำมาซึ่งความสุขความเบิกบานใจนะครับจันทร์กับศุกร์คู่หวานคู่สบายใจนะครับดาวศุกร์โคจรทับดาวจันทร์ชีวิตจะเต็มไปด้วยความสุขสมบูรณ์ทั้งลาภผลและสภาพจิตใจ คุณจะมีความสุขในชีวิตนะครับกับสิ่งรอบๆตัวแล้วก็ผู้คนก็อยากจะเข้ามาอยู่ใกล้เป็นช่วงเวลาที่มีเสน่ห์ครับ ต่อไปครับถ้าคุณมีดาวอังคารนะครับอยู่ในราศีพฤษภนะฮะพระอังคารอยู่ในราศีพฤษภตรงนี้อังคารเนี่ยมี2ความหมายครับความหมายแรกเรียกว่าเป็นปรเกษตรหรือเป็นประนะครับให้ความหมายของความไม่มั่นคงไม่แน่นอนนะครับไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ นะ อันนี้ความหมายไม่ค่อยดีแต่อีกความหมายหนึ่งอังคารตรงนี้เนี่ยเขาให้ความหมายของความเป็นราชาโชคนะครับก็คือเป็นผู้ที่มีฝีมือในเรื่องนั้นๆนะหรือมีโชคดีในเรื่องนั้นๆเป็นโชคที่แบบได้รับอะไรมาอย่างง่ายๆสบายๆดังนั้นเมื่อมีดาวศุกร์เป็นเกษตรเข้ามาทับดาวอังคารเนี่ยศุกร์อังคารก็เป็นคู่มิตรกันนะคำว่าคู่มิตรแปลว่าเพื่อนนะครับแปลว่าได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนจากสังคมนะเมื่อเข้ามาอยู่ในภพพันธุเนี่ยมันแปลว่ามีการสนับสนุนที่ดีในเรื่องของที่อยู่อาศัยในเรื่องของบ้านนะครับในเรื่องของผู้ใหญ่ก็จะเข้ามาช่วยเหลือโดยเฉพาะเพศตรงข้ามเองก็จะเข้ามาให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุณในตรงนี้เป็นอย่างดีมากครับ เอาละครับต่อไปถ้าคุณมีดาวพุธนะครับอยู่ในราศีพฤษภอยู่แล้วนะครับเมื่อดาวศุกร์โคจรเข้ามาทับเนี่ยเขาเรียกว่าศุกร์ทับพุธนะครับพุธและศุกร์เนี่ยเขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำคือเขามีธาตุเดียวกันคือธาตุน้ำเป็นดาวคู่ธาตุน้ำที่เรียกว่ามีความไหลลื่นมีความชื่นใจนะครับไหลลื่นน่าอภิรมย์ในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะทำกิจการใดอยู่นะโดยเฉพาะเรื่องภายในบ้านเนี่ยเรียกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการ ปรองดองนะครับช่วยเหลือกันเอื้อเฟื้อเครือข่ายกันเป็นอย่างดีนะครับ พุธกับศุกร์เป็นคู่ธาตุดังนั้นคู่ธาตุแปลว่าญาตินะครับช่วงนี้อาจจะมีญาติเข้ามาหานะครับมีคนนำโชคดีเข้ามาให้มีคนเข้ามาสนับสนุนคนที่มีนิสัยคล้ายๆกันหรือมีความสนใจในรูปแบบเดียวกันก็เข้ามาอยู่ในบ้านหรือเข้ามาติดต่อเข้ามาเป็นความมั่นคงให้ชีวิตครับ ต่อไปครับถ้าคุณมีดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีพฤษภครับ พฤหัสบดีในราศีพฤษภเรียกว่าได้ตำแหน่งจุลจักรครับจุลจักรก็คือการไต่เต้าขึ้นสู่ความสำเร็จอย่างไม่เหนื่อยมากมายนะครับถ้าเหนื่อยมากเนี่ยต้องเรียกว่ามหาจักรนะครับแต่ว่าเขาก็จะได้ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เลยนะฮะ พฤหัสมหาจักรอยู่ที่ราศีพิจิกครับถ้าอยู่ที่พฤษภเนี่ยพฤหัสเป็นจุลจักร เมื่อศุกร์มาทับพฤหัสให้ความหมายเรื่องของความสุขสบายครับเพราะว่า ศุกร์กับพฤหัสเขาเรียกว่าคู่ทรัพย์คู่โชคนะครับคู่ปัญญาแล้วก็คู่สนุกสนานนะฮะ คุณจะมีโชคดีครับชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกิน จะมีโอกาสได้รับการลิ้มรสอาหารชั้นเลิศครับมีความสุขกับมื้อพิเศษหรือได้รับของกินของใช้ที่ดีมีคุณภาพพรีเมียม อาจจะหมายถึงความสำเร็จจากสติปัญญาและก็การคิดสร้างสรรค์ได้ครับ ต่อไปครับถ้าดาวศุกร์เดิมคุณอยู่ในราศีพฤษภครับเลข6นะครับศุกร์ทับศุกร์เนี่ยเรียกว่าปักหลักปักฐานมีที่อยู่มั่นคงเลยนะครับความมั่นคงในครอบครัวเนี่ยเป็นหนึ่งเลยนะครับ ศุกร์เดิมในราศีพฤษภแปลว่า <coughs> ภพพันธุคุณเนี่ยเป็นเกษตรอยู่ดั้งเดิมอยู่แล้ว เมื่อดาวศุกร์นะครับโคจรเข้ามาทับดาวศุกร์เดิมนั่นแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะ เรียกว่าซื้อบ้านเพิ่มได้ได้ที่ดินเพิ่มได้หรือปรับปรุงบ้านก็ได้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมีความอบอุ่นมีความสบายใจอยู่ในบ้านนะครับแต่ว่าคุณอาจจะอยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับหรือว่าพัฒนาให้บ้านคุณน่าอยู่มากยิ่งขึ้นเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มีดาวมฤตยูอยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะครับ เอาละคราวนี้เราไปถึงดาวพระเสาร์ครับพระเสาร์เลข7เนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นความหมายที่อาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับเป็นความหมายที่ไม่ค่อยดีนักโดยเฉพาะชาวราศีกุมเนี่ยพระเสาร์มาจากภพที่เรียกว่าวินาศนะครับมาอยู่ในพันธุตรงนี้ถ้าในดวงเดิมของคุณตรงนี้เนี่ยแสดงว่าคุณอาจจะมีเรื่องที่มีปัญหาในครอบครัวอยู่บ้างนะครับมีความขัดแย้งอยู่ในครอบครัวอยู่บ้าง เพราะว่าเสาตรงนี้กำลังเขาแรงเลยทีเดียวครับกำลังของเสาตรงนี้เรียกว่าเป็นมหาจักรนะครับแล้วก็เทวีโชคนะอย่างที่เล่าให้ฟังว่ามหาจักรเนี่ยต้องเหนื่อยนะครับต้องเหนื่อยแต่ว่าก็จะสำเร็จยิ่งใหญ่นะ แต่เมื่อดาวศุกร์เขาโคจรมาทับดาวเสาร์สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าศุกร์กับเสาร์เนี่ยเขาเป็นคู่ศัตรูกัน นะครับเขา เรียกว่าเป็นเรื่องของความมึนตึงนะครับความที่แบบว่าหวานอมขมกลืน มีเรื่องที่อาจจะเกิดความขัดแย้งกับคนในบ้านเรื่องแบบบาดหมางใจกันนะครับตรงนี้ต้องเรียกว่าใช้สติดีๆนะครับแล้วก็ใช้ความพูดคุยนะครับเจรจาให้เข้าใจกันนะแล้วช่วงนี้ดาวเจรจาก็คือดาวพุธเนี่ยอยู่ในภพที่เรียกว่าภพอริของชาวราศีกุมซะด้วยสินะดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะพูดคุยอะไรกันต้องลดการใช้อารมณ์นะครับเพราะว่าตอนนี้อังคารเองก็อยู่ในสิงห์นะเล็งกับดาวพระราหูในราศีกุมด้วยนะครับเรียกว่าอารมณ์กำลังแบบรุนแรงเลยนะครับต้องสงบจิตสงบใจนะจะคิดจะทำอะไรก็ต้องแบบคอยระวังคำพูดคำจาให้ดีนะครับ ต่อไปครับถ้ามีพระราหูอยู่ใน ราศีพฤษภนะครับแล้วมีศุกร์มาทับเนี่ยตรงนี้ก็อันตรายเช่นเดียวกันครับโดยเฉพาะเนี่ยตำแหน่งของพระราหูในราศีพฤษภเนี่ยเขามีตำแหน่งเป็นนิจนะครับ ดาวศุกร์มาทับราหูเนี่ยก็เลยให้ความหมายที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็มีความหมายโดยตรงกับคุณด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยพระราหูเขาหมายถึงตัวตนนะครับเป็นเจ้าเรือนเกษตรของราศีกุมเองนะส่งผลโดยตรงเลยครับต่อตัวคุณนะ อาจจะหมายถึงเรื่องของการที่คุณไปหลอกลวงใครหรือใครมาหลอกลวงคุณนะ ต้องระวังให้ดีนะครับตรงนี้ เป็นคู่แห่งความลุ่มหลงมัวเมานะครับอาจจะเกิดการหลอกลวงใส่ความ เพื่อนสนิทมิตรสหายที่คุณเคยไว้ใจสนิทสนมอาจจะแปลเปลี่ยนเป็นศัตรูหรือแอบแทงข้างหลังได้นะครับควรใช้สติปัญญาและวิจารณญาณในการคบหาผู้คนนะแล้วก็เรื่องการเงินอาจจะมีความผันผวนแล้วก็มาจากช่องทางที่ไม่โปร่งใสได้นะครับต้องใช้เรียกว่ามีสติปัญญาในการคิดการลงทุนดีๆครับ ต่อไปครับถ้าคุณมีพระเกศนะครับเลข9เมื่อศุกร์มาทับเนี่ยเรียกว่าจะให้ความหมายของการสัมผัสสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นในบ้านนะครับหรือว่ามีพระเข้ามาในบ้านนะหมายถึงว่าพระพุทธรูปหรือพระขุนแผนพระอะไรอย่างเงี้ยครับมีคนเอามาให้นะครับหรือว่ามีการเรียกว่า มีความแปลกประหลาดเจอประสบการณ์ทางวิญญาณหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเกิดขึ้นในบ้านได้นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยอาจจะหมายถึงมีความคิดสร้างสรรค์สิ่งแปลกใหม่หรือสิ่งที่สวยงามเกิดขึ้นในบ้านคุณได้ครับ ต่อไปดาวสุดท้ายครับดาวมฤตยูเลข0ครับถ้าพระศุกร์มาทับมฤตยูเนี่ยจะแปลว่าสิ่งลี้ลับนะครับหรือสถานที่ที่ไม่ธรรมดานะครับ ความหมายก็จะเป็นลักษณะว่าคุณอาจจะได้เดินทางไปในสถานที่ที่เรียกว่าเป็นเมืองโบราณหรือว่าสถานที่ที่แบบเก่าแก่หรือที่ที่คุณไม่เคยไปมาก่อนที่แปลกๆนะครับอาจจะไม่ได้แปลว่าเก่าก็ได้นะมฤตยูเนี่ยมีความหมายทั้งเก่ามากๆแล้วก็มีความหมายทั้งใหม่มากๆเลยเป็นนวัตกรรมก็ได้นะครับอาจจะเกิดนวัตกรรมอะไรที่มีความสวยงามน่าสนใจแปลกตาแปลกน่าตื่นตาตื่นใจเกิดขึ้นได้นะครับ อย่างไรก็ตามครับดวงดาวก็จะเป็นตัวบอกเพียงแนวทางครับเราทุกคนจะเป็นผู้กำหนดชีวิตของตัวเองดังนั้นอย่าลืมว่าจะต้องใช้สติปัญญาและความรอบคอบในการตัดสินใจทุกครั้งของชีวิตนะครับ หากท่านใดต้องการอ่านบทความโหราศาสตร์ไทยเพิ่มเติมสามารถติดตามเราได้ตามเว็บไซต์ที่ปรากฏบนหน้าจอและใต้คลิปได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์7เพื่อไม่พลาดทุกการพยากรณ์จากเราครับ สุดท้ายนี้ขอฝากคำคมจากสตีฟ จ็อบส์ผู้ก่อตั้ง Apple ที่กล่าวว่า คนที่บ้าพอที่จะคิดว่าพวกเขาสามารถจะเปลี่ยนโลกได้ นั่นแหละพวกนั้นก็คือคนที่จะสามารถทำได้จริงครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับฟังขอให้โชคดีสมปรารถนาแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ